ใครๆก็เป็นได้เกษตรกรรุ่นใหม่ ลงบัญชีเป็นเห็นรายจ่าย เพื่อความมั่นใจ น้องแอปเปิลคนรุ่นใหม่รักผืนนา เปิดสมุดบัญชีต้นทุนอาชีพ ดูตัวเลขรายได้เมื่อปีที่แล้ว ขายข้าวเปลือกได้ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัม แบ่งข้าวอีกส่วนหนึ่งไว้บริโภคในครัวเรือน ห้าร้อย กิโลกรัม รอบการผลิตนี้ จึงวางแผนเหมือนเดิม แบ่งขายและแบ่งไว้กินเอง เวลาผ่านไปไว ตั้งแต่เริ่มเตรียมนาจนถึงวันต้นข้าวออกรวง อาชีพทำนา มีรายการต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เหมือนและแตกต่างจากปีที่ผ่านมาดังนี้ มีค่าใช้จ่ายช่วงเตรียมนาที่เหมือนเดิม ทั้งค่าพันธุ์ข้าว ค่าตีดินหมักฟาง ค่าทำเทือก ส่วนค่าปักดำเพิ่มขึ้นเป็นเงิน สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท เช่นเดียวกับค่าปุ๋ยเคมีที่ใส่จำนวนเท่าเดิม แต่ราคาเพิ่มขึ้น อีกทั้งมีค่าน้ำมันสูบน้ำเข้านา และค่าปล่อยน้ำหมักมูลหมูเข้านา เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา ส่วนค่าจ้างแรงงานหว่านข้าวไม่ต้องจ่าย แต่ไปหนักที่ค่าแรงงานเก็บวัชพืช จ่ายมากถึง สามพันหกร้อย บาท ส่วนค่าน้ำหมักสมุนไพร ค่าแรงตัดพันธุ์ข้าวป่น ค่าจ้างรถเกี่ยวข้าว ยังมีค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุนเท่าเดิม จะเพิ่มอีกนิดก็ตรงค่าจ้างขนข้าวที่เพิ่มมากขึ้น หนึ่งร้อย บาท สุดท้ายค่าแรงงานตนเอง คิดตามจริง และคิดเท่าปีที่แล้ว สามพัน บาท บวกบวกตัวเลขแล้ว ชวนน่าตกใจ ปีนี้ลงทุนมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบสี่ บาท ลงบัญชีเป็นเห็นรายจ่ายแบบนี้ แล้วทำนาจะมีกำไรจริงหรือเปล่า ต้องติดตามนะครับ